ช่วงชิมท้ายครัว
กลับเข้าสู่ช่วงชิมท้ายครัวคุณผู้ชมตอนนี้ไอบุกเข้ามาถึงในครัวของพี่ใหญ่แล้วค่ะแล้วก็ไออยู่กับเชฟที่จะมาโชว์ฝีมือให้กับเราในวันนี้นั่นก็คือนี่ พี่ใหญ่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชมนอกจากจะเป็นเจ้าของร้านแล้วก็ยังเป็นพ่อครัวอีกด้วยนะความสามารถนี่เด็ดจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ใหญ่จะมาทำอะไรให้ไอคะ
อ่าเป็นยำไหลบัวครับ
ยำไหลบัวเฮ้ยเหมือนไอได้ยินชื่อเมื่อกี้มันอยู่ใน
บุญจ้า
บุญบุญจ่าใช่ทำไมถึงเลือกยำไหลบัวคะ
อ่า ก็ไหลบัวจะหาทานได้ยากหน่อย
ไหลบัวมันคือส่วนไหนของบัวคะ
อ่าเป็นส่วนลำต้นนะครับซึ่งต่างกับสายบัวสายบัวมันจะเป็นส่วนของดอก
เครื่องปรุงของเรามีอะไรบ้างคะ
จะมีอ่าพริกกระเทียมนะครับแล้วก็
ค่ะ
หอมใหญ่
ค่ะ
มะนาวน้ำปลาน้ำเชื่อมแล้วก็มีถั่วกุ้งหมูสามชั้นตัวหลักก็คือไหลบัว
อยากรู้แล้วว่ามันจะมีหน้าตาเป็นยังไงน่าทานหรือเปล่างั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะทำอะไรก่อนเอ่ย
เราจะเริ่มทำน้ำยำก่อนโขลกพริกกับกระเทียมนะครับ ก็จะปรุงรสด้วย อันนี้เป็นน้ำน้ำปลา
น้ำปลา อันนี้เป็นน้ำปลาไทยหรือว่าเป็นน้ำปลาของเวียดนามอีก
อันนี้เป็นน้ำปลาไทยปกติ
อ๋อโอเคอันนี้น้ำปลาไทย อันนี้ใส่ไปเท่าไหร่คะจำนวน
ก็
แล้วแต่ชอบ
ปกติก็ชอบใช่แต่ปกติจะอัตราส่วนเท่าๆกัน
อ
แต่ว่าถ้าใครืชอบเค็มเปรี้ยวก็แล้วแต่คน
ม อ๋อ
อะไรเงี้ยครับก็บีบมะนาว น้ำเชื่อมก็ใส่ประมาณช้อนหนึ่งก็เป็นน้ำตาลน้ำตาลทรายขาว
น้ำตาลปี๊บน้ำ อืม
ครับ ก็ถ้ายำจะทั่วไปมันจะแตกต่างกันที่ผักที่ใช้ในการยำมากกว่า
อืม
ชอบยังรสนี้หรือว่าเปรี้ยวไป
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็เผ็ดๆนะ
เราก็จะมาใส่ส่วนผสม
ค่ะ
เราก็จะมีใส่ไหลบัว ไหลบัวเราก็จะใส่น้ำแข็งไว้ไม่ให้มันดำครับ
อืมอืม
แล้วก็เราก็จะมีถั่ว
ค่ะ
ยำของเวียดนามเขานิยมใส่ถั่วเหมือนกัน
อันนี้หมูสามชั้นที่กินได้เลยผ่านการสุกมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับลวกแล้ว แล้วก็กุ้ง
อืมสีสวยมากคุณผู้ชม ตอนนี้เริ่มมีน้องกุ้งที่เป็นสีส้มๆเข้ามาทำให้สีขาวๆของเราดูมีสีสันขึ้น
แล้วก็ใส่หอมใหญ่นะครับ แล้วก็มีโหระพานะครับใส่เราก็จะเด็ดเข้าไป
อ๋อสีสันสดใสมากคุณผู้ชม ดูแบบน่าทานเนาะมันมีหอมๆมาแล้วว่าเป็นยำๆอืมก็จะใส่จาน
ก็แค่นี้ แล้วก็จะใส่จาน
นี่เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมยำไหลบัวเห็นไหมสีสันโอ้โหต้องแซ่บเวอร์วีว่าแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่ารสชาติมันจะแซ่บเหมือนสีหรือเปล่า นี่ ไหลบัวเนี่ยจะกรอบแบบไม่เหมือนกับสายบัวคุณผู้ชมสายบัวมันจะนุ่มๆแต่ไหลบัวมันจะกรอบๆแล้วที่นี่รู้สึกว่ามันแบบสดๆกรอบๆมากแล้วก็คือจากไหลบัวจืดๆใช่ไหมแต่เราเอามาทำเป็นยำกินก็อร่อยเหมือนกันนะคุณผู้ชมก่อนที่ยำไหลบัวจานนี้จะไหลลงท้องอายนะเราให้พี่ใหญ่ฝากร้านนิดนึงดีกว่า
ที่ร้านของเราจะมีสองสาขานะครับสาขาแรกออยู่ที่นราธิวาสราชนครินทร์ซอยสิบห้านะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนนี้เป็นสาขาที่สองก็คือสาขาเอกมัยซอยสิบสอง
ค่ะ
ถ้ามาจากสุขุมวิทเนี่ยก็เข้าทั้งได้ทั้งเอกมัยแล้วก็ปรีดีพนมยงค์ครับ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์ติดต่อร้านก็จะเป็น ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เก้า หกครับก็เราจะเปิด สิบเอ็ดโมงครับปิดครัวปิดสี่ทุ่มครับ
คุณผู้ชมคนไหนนะคะถ้าเกิดอยากทานอาหารเวียดนามที่เป็นทั้งแบบ original เลยต้นตำรับมาจากเวียดนามเลยแล้วก็อาหารเวียดนามที่ประยุกต์ที่นี่มีให้ทานให้คุณเลือกได้ทั้งสองแบบค่ะรับรองน้ำจิ้มก็ไม่เหมือนใครด้วยช่วงหน้าค่ะอร่อยอราวค่ะน้องพลอยคนสวยของเราจะพาไปตลาดแตกที่ไหนติดตามค่ะ